Love is not violence ตอนที่สอง สุดจะทนกับสามีแบบนี้ สังคมไทยมีอัตราการเกิดความรุนแรงในครอบครัวสูงขึ้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งความรุนแรงนั้นมีทั้งความรุนแรงที่มีผลต่อร่างกาย และความรุนแรงที่มีผลต่อจิตใจ เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ยุติความรุนแรงดังกล่าว เพื่อให้คนในสังคมไทยได้ตระหนักถึงการให้เกียรติซึ่งกันและกัน และเพื่อป้องกันปัญหาความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นในสังคม สามีภรรยาคู่หนึ่งแต่งงานกันมาสิบปี โดยสามีมักจะดื่มสุราและทำร้ายร่างกายภรรยาอยู่เสมอ
เฮ้ย ทำอะไรอยู่วะ
ทำกับข้าวอยู่ มีอะไรหรือเปล่า
ทำไมวันนี้สวยจังเลยจ๊ะ
ไปกินเหล้ามาอีกแล้วนะ หืม ไม่ต้องมากอดเลยเหม็นกลิ่นเหล้า ไปไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลย
พูดด้วยดีๆไม่ชอบเหรอ ที่สวยแบบเนี้ยเพราะจะไปมีคนอื่นใช่ไหม
ภรรยาของเขาเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอได้รับบาดเจ็บทั้งทางร่างกายที่ถูกสามีทุบตี และทางจิตใจจากคำพูดของสามี แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ เนื่องจากเธอไม่ทราบว่าจะขอความช่วยเหลือได้จากใคร วันต่อมา
นี่กินเหล้ามาอีกแล้วใช่ไหม
เออ แล้วแกจะทำไม
ซึ่งในทุกๆวันเพื่อนบ้านของสามีภรรยาคู่นี้
อะไร อย่ามาหาเรื่อง เธออยู่บ้านวันๆทำอะไรบ้าง
มักจะได้ยินทั้งสองทะเลาะกันอยู่เสมอ
แหม แล้วที่ทำอยู่นี่คืออะไร
แต่ในครั้งนี้เกิดการทะเลาะที่รุนแรงมากเพื่อนบ้านของทั้งสองเป็นห่วงว่าจะเกิดเหตุการณ์อันตรายกับทั้งคู่
วอนซะแล้วไอ้นี่ นี่แอบหนีไปเที่ยวกับผู้หญิงคนอื่นอีกแล้วใช่ไหมไอ้แก่ วอนซะแล้วไอ้นี่
จึงได้โทรแจ้ง หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ศูนย์ช่วยเหลือสังคม หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เข้ามาให้คำแนะนำและให้ความช่วยเหลือในส่วนอื่นๆ พร้อมประสานส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป หากคุณถูกกระทำความรุนแรงจากบุคคลในครอบครัว หรือพบเห็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว สามารถแจ้งเหตุได้ที่สถานีตำรวจ หรือศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันการกระทำความรุนแรงในครอบครัว กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว รวมทั้งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เจ็ดสิบหก จังหวัด หรือโทรสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ศูนย์ช่วยเหลือสังคม ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวและสังคม กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว โดยกองส่งเสริมสถาบันครอบครัว